แดดบ่โอเค
แดดบ่โอเคทำเลโอเค อุ้ยปลาเข็งปลาเข็ง
โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง
พี่น้องเห็นปลาเข็งแวบๆอุ
นั่นนั่นนั่น้ นั่นฮู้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 
ย
ปลาเข็งใหญ่
เจิมได้สุดยอดมากเลยอ่ะ
ห่วยห่วยห่วย ได้สิ
นี่อย่างล่ะ
ได้สิไปออกหมองขาด
ปลาอีหยังสับลาบอยู่นี่ฮามุนเหรอ
ปลาโมน
พี่น้องสุดยอด นางฟ้ามาแล้ว อู้ แกงนางฟ้าหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องอู้
โอ้ บักหลายเลย
เป็นฝูงอ่ะ
ก็ต้องคือล่ะเนาะ ปุ่น
ปลาขาวมน
ปุ่น ปุ่นปุ่น
คือ
ได้
หลายเลย
แม่ตักมาทำไม
หน้าตาข้างหลังไหนเอื้อหมดเลย
นี่
ปาด
ใส่
คุณน่ะข้าวเจ้าข้าเลยขาวมุนอ่ะ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กะไม่ยกสะดุ้งอีกแล้วนะครับเนาะ อยู่ห้องน้ำเข้มหน่อยพี่น้อง อุปกรณ์เอามากะด่าง2เส้นกับขาสะดุ้ง8ศอก ทีมงานยกฐานแล้วพี่น้อง กะก็พากันไล่ยางมากเนาะต่อจากคลิปที่แล้วล่ะคลิปที่แล้วลงทางพูนวันนี้พากันยางมาอีกทางหนึ่งพี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นน้ำกันครับทีมงานยกฐานแล้วครับ ห้องน้ำเข้มหน่อย พูนพี่น้องเห็นกันบ่ เห็นตะขาสะดุ้งคงงงคนเดียวอยู่พุ่น โอเคพี่น้อง เป็นตะคือเลยล่ะพี่น้อง ทำเลโอเค แดดโอเค
แดดบ่โอเค
แดดบ่โอเคทำเลโอเค อุ้ยปลาเข็งปลาเข็ง
โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง
พี่น้องเห็นปลาเข็งแวบๆอุ
นั่นนั่นนั่น้ นั่นฮู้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 
ย
ปลาเข็งใหญ่
เจิมได้สุดยอดมากเลยอ่ะ
ห่วยห่วยห่วย ได้สิ
นี่อย่างล่ะ
ได้สิไปออกหมองขาด
ปลาอีหยังสับลาบอยู่นี่ฮามุนเหรอ
ปลาโมน
พี่น้องสุดยอด มาอีกแน่จาก2-3ตัวแน่ไปย้ายปนอีกที
ปลาเข็งใหญ่
เหลืองเออ
พี่น้อง ตัวบักใหญ่
ว่านปลาเข็งเลี้ยงเนาะ ปลาเข็งหมันยังไหมพี่น้องที่เขาเจ้าเลี้ยงกันนะไหม ปลาเข็งแล้วก็ปลาข้อตัวนี้ปลาข้อแล้วก็ปลาดุก
มันต้องคู่กันเด้อ
ปลาดุกแล้วก็ปลาโดเหมือนสิเอาบทสาเตียวไปมา เนะเนะอุ้ย
ขี้เดือดไง
ขี้เดือดไง
แดดก็แดดแดดดอก แดดแบบบ่ปรานีผู้ใดเลย
แดดก็สู้ตายตัวเฮา อาชีพเฮาได้ยกสะดุ้งเบิ่ง อุ้ยขาวมนพี่น้อง3ตัว4ตัวเลย3ตัว
เอาอยากอยู่หันก็อยู่ซั่น
ปลาหยังขาวมน
คิดก็บ่ออก
นี่หยังสะดุ้งคือติ่งคักแท้
ของ
ตี้ ว่านปลาใหญ่ <gasps> ขี้เดือดใหญ่พี่น้อง ผมก็ว่าปลาใหญ่แท้ๆของทั้งล่างแสดงว่าทั้งล่างมันมีเหอะมีใหม่พี่น้อง
แม่น นี่ฮะ จะได้ไปซ่อมสะดุ้งอยู่นะเงือหลาย
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
เห็นแต่เหลืองเอออยู่ว่ามาเข้าสะดุ้งให้แน่เนาะ
โอ้
อู้
หยังน้อทางพู้น ของพี่น้อง
ของเอียง
ของไม้ เอาบ่ขึ้นเลย
เอาขี้เดือดก่อนแน่นอน
ง่ายก่อนซั่น
ง่ายก่อนพี่น้องของให้เหอะหลาย โอเคอยู่เด้พี่น้องได้ปลาเข็งใหญ่นำ คือบ่ล่ะพี่น้องเอาลองเบิ่ง ข้าเจ้าใส่อันนี้เต็มอยู่นี่ ใส่สิ่งเหรอ นางฟ้ามาแล้ว อู้ แกล้งนางฟ้าหรือเปล่าเนี่ยพี่น้อง
โอ้
อู้
บักหลายเลย
เป็นฝูงอ่ะ ออกแล้วตัวนึงนะออกแล้ว
อันใด เฮาก็ย่างไกล ย่างแต่พู้นพี่น้องแต่สิฮอดหม้องยกเก่า
เออก็เปลี่ยนใหม่พี่น้องเบิ่งสิเป็นหยัง เอาแนวตาข้างขึ้นทั้งใหม่กันนะ
บา
จากระหว่างระแวงป่าโดดออก นั่นนั่นนั่น ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว กี่เดือด กี่เดือดขาวมุ่น
ซุมเขาเจ้าตึกแหเขาเจ้ามาเอาเบิดละ
โอ้ยเห็นได้ฮอดปลาข้อปลาโดเนาะ มื้อนั้นหวา ยกสะดุ้งอยู่เหลียวไปข้าวเจ้าภาคอยู่ ปลาเข็ง
มาถ่ายอยู่
แกล้งกี่เดือดอันนี้ว่าหันแกล้งนางฟ้าแล้ว มานแต่พี่น้อง เป็นตะขาดนี่เนาะโอ้ดองโคไข่แล้ว
ขวกอยู่เต็ม เฮา แงะลงจักหน่อย ได้ ผู้ใดไม่เห็นรักกูจะไป
ก็ของเพื่อนนั่นล่ะก็เลยบ่กล้าจับ
หม่องเขาเจ้าใส่ตุ่ม
ใช่ ไม่ซ้ำอ่ะนะ
ตุ่มปลา เอ้า ของหยังพี่น้อง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบ่ คันของมาแล้วอยากง่ายเลยที่ทางนี้
โอ้เป็นอย่างดอกซ้ำนี่ จิบจิบ
ได้ไปขี้เดือดอยู่ติ
เอ้า โอ้ จักตักเดียวเลย ตักบาเล่นออก โอ้ย ออกซะก่อน มันหนัก พี่น้อง
เท่บ่
เท่ก่อน อุ้ย
ปลาสิบ่โดดออกบ่
ตึก ข้าวเดียวนี่พี่น้องอุ้ยตาย ที่เป็นสั่น เอา โอ้ยเนาะ ก็แห้งฟ้าวไหม ใช่ละ
เอาอีกบานหนึงยับห้องไป ผุนขามท่อไปผุนห้อง อู้ มาอีกแล้วแกงนางฟ้ามาอีกแล้วอู้ยเป็นตาหยับอยู่บ่พี่น้อง
เสียมเสียม
แกงนางฟ้าทั้งปลาเสียม
อย่าพึ่งหยับ อย่าพึ่งหยับ
แสดงว่าเอาไว้โดนๆเขาเนาะ
ปลาเสียม
ปลาเสียม ปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้อง มันคือสิได้หยับแล้วจังสิ
พึ่งหยับ
ก็บ่ได้หยับแล้ว
บ่อนมันนะ
อิหยัง
บ่อนมันนะ ยึบยับยึบยับ
อิหยังล่ะ นางฟ้าอุ้ยมีหยังล่ะคือติ่งแห้งแท้ อ๋อแก่งนางฟ้าเลยพี่น้อง กี่เดือดตัวเดียวนึง
อย่าพึ่งไปก็ยังว่าอย่าพึ่งไป
นอกกัน บ่รู้แล้วก็บ่เกิดว่ามันเป็นแผ่วๆเมื่อกี้เนาะ เอาปลาออกปลาออก
เดี๋ยว
นี่แหม่ออกแล้วนั่นออกแล้วนั่นนิดเดียว
เดี๋ยว
เออ โอเคโอ้เข่าอยู่พี่น้องว่าสิง่ายอย่าเพิ่งง่ายเถอะอีกแค่บาทนึงซะก่อนเนาะ เบิ่งก่อนคันมันบ่เข้าเฮาจังง่ายพี่น้อง โอเคอยู่ได้หม่องนี้ไหม
พี่แต่ว่าบ่มีปลาใหญ่
เอ้ยบ่เหี้ยเด้ปลาน้อยมาโลดให้ยายเฮ็ดปลาแดก
มีปลาคอบ่มีหยัง
พูนขาวมูน อุ้ยอันนี้แกงขาวมูนบ่เนี่ย มีขี้เดือดอยู่ตัวนึงเอาหลุดไปใส่ละขี้เดือด ขาวมูน4-5ตัวคูเบิดเลยเหลือ4ตัว เอาเทกันเด้อพี่น้องเอา มาพี่ สิได้เทสิได้ง่ายพร้อมโอเคพี่น้อง เทกันเด้อบัดนี้ คือบ่ล่ะพี่น้องมื้อนี้
ก็ต้องคือแหละเนาะ ปุ่น
ปาดขาวมูน
ปุ่น ปุ่นปุ่น
คือ
ได้
หลายเลย
งั้นตักมาทำไม
หน้าตาข้างหลังไหนเอื้อหมดเลย
เฮ้ย
ปาด
ใส่
พูดนะข้าวเจ้าข้าเลยขาวมูนอ่ะ
คือเทียสียางยกสมองหันนี่พี่น้อง เทียสียางยกสมอง สะพาน หาหยัง
ขาวมูน
เออสั่งมันเถอะ
ปล่อยมันลงไป คันบ่เอาก็ได้
เออ
จีเด้อ มันข้ามไหมอันนี้ไหมนี่ไหม
ใช่ เออเดี๋ยวสิเอาลง
เวียงไปทางพุ่นอีกก็ได้ยันสะดุ้งขาด
เอาลง แดดเป็นแดด บ่ไข่ใช่บ่ ทางพุ่นก็เป็นตาตึกทั้ง
นั่งมา จะไปปิดคลิปอยู่หั่นน่ะ เดี๋ยวอีกจักบาท2บาทก็ได้เข้า
อืม เอาอีกบาทหนึ่ง
เที่ยแรกเด้นี่ที่บ่ได้หยังเลย
ไปมองหันอยู่บ่
เรือข้ามไปท่อเป็นข้ามท่อเป็นนั่นไหม
ใกล้ๆท่อนั่นแหม บ่แม่นนี่ยับไปนี่
โอ้ยบ่ได้ดอกลงบ่ได้ดอก
นี่สิลงบ่ได้
เฮ้ยอยากยกก็ยก
อืม มันเบิดแล้วพี่น้อง
คือบ่หม่องนี่ ท่อนี่ก็เคยมายกเด้นี่พี่น้อง มาฮอดหม่องไม้เคยยกแล้วพี่ ย่างพากันย่างข้ามท่อไปท่อมา หม่องเคยได้ปลาดูสิได้บ่ เขามูลเพียบภาพเลย ขี้เดือดจักโตตัวเดียว ทางนี้คือบ่มีไปไทยหึ
จักเหลียว
บ่ปัญหาน้ำซีคือหลายแท้ ทั้งสันจะปูนไหม มื้อแลงย่านได้ไปอยู่ดอกสันจะปูเนาะคิดฮอด ไปไทย ขี้เดือด เหลือตัวเดียวจ้ะ ขาวมุนปล่อยไป อิหยัง
ปลาใหญ่อยู่ในอุ่มพุ่น
ส่วนมากมันอยู่ในอุ้มก็หยังวะ คันซั้นเขาเจ้าสิเฮ็ดเหื้อบ่มันเข้าเหื้อ เขาเจ้าก็มายกอ้าวแล้วบัดนี้ เราก็ยกเอาแต่ปลาน้อยเนี่ย ขี้เดือด อู้ ขี้เดือดสามเลยพี่น้อง ปลาอิหยังคือ ตัวใหญ่ แม่ง โพงพางโพงพางคือแท้
กระเดือ บ่ทันได้เห็นปลาใหญ่อยู่พี่น้อง จักสิซื้อได้
แต่เก่ามาทุกเที่ยบ่เคยผ่านเนาะ ปลาโดบ้างล่ะแต่ว่าปลาบักหน้าแม่อยู่นี่คือบ่ได้จักเที่ย
บ่มีบ่เห็นเลย
ได้แต่พู้นอยู่นำซีอยู่นำพู้นทางซีเฒ่าทางสันตะปูได้อยู่ ปลาบักหน้าใหญ่อะ แต่อยู่นี่น่ะแต่เก่าน่ะได้เดะปีว่างหั้นได้เดะ
ได้หลายพร้อม
ปีนี้ ปีนี้บ่เห็นเลยเนาะ คือมันต้องรอแห้งกว่านี้หรือเปล่า
บ่ รอแห้งมันก็ต้องมีตัวน้อยเดะอันนี้มันบ่มีตัวน้อยเลย
ว้าย เอายับยับยับพี่ มาเอาปลาสิเทแบบนี้พี่น้องเทปลากันเด้อ ทีมงานกันยับ แม่งล่ะแม่งล่ะแม่งล่ะ เป็นฝูงเลยแต่ว่าฝูงเขามูล บ่เคยได้ไปคุยล่ามจักตัวเลยอยู่นี่
แต่ว่ามีปลาบางหน้ามันต้องมีปลาตัวน้อย
ปลาหยังตัวน้อย
ลูกมันเนาะ อันนี้มันบ่มีเลย
ปลาบักหน้าบ่เห็นปลาคุยล่ามบ่เห็นโอ้ถึงหมูทอกยังบ่มีเลยจั่งใดบุเนาะ ปลาซุมื้อนั้นมันมักไปนำลำไหลมั้งคันน้ำนิ่งๆมันบ่อยู่เลยมันไปเลยเดะ นี่หยังล่ะ
อ๋อ
ปลาใหญ่
ของ
ที่ ทางหนึ่งน่ะคิดว่าปลาใหญ่ อุ้ยพี่น้อง เอาของก็เอาเด้อคันปานนี้นะ ขี้เดือดเขาม้วนเป็นฝูงเลยเอาตอนมันของคือบ่รู้เรื่องว่ามีปลาวะ
เรียงมาทางนี้ โอ้
ตอนของบ่ฮู้เลยเด้อว่ามีปลาแหม ปลาซุมื้อนี้นี่เดายากเนาะ เอามันหยังล่ะ
บ่คมลง
ที่ว่ามันปลาต่ำคาสะดุ้ง เป็นแต่ปลาออกแท้มันออกอีหลีตัวนั้นออกแล้วตัวนึงแล้วเห็นบ่
ออกแล้วพี่น้อง เอา จะได้เก่งให้มันออก
ออกห่างอันนั้นเด้ห่างเหอะเป็นจั่งซี้
เอา อีกบาทหนึ่งจังยับ ยับไปห่างก่อน แล้วก็ปิดคลิปไปแล้วพี่น้อง
ก็ว่าสิปิดนี่ล่ะอยากยับก็ยับเด้อสิปิดแล้วก็ยับไปเลย มันบ่ค่อยแล่นล่ะแหมพี่น้อง
อยากได้ปลาคอก็บ่เห็นปลาคอจักตัว
บ่เข้าเลยพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้ยคลิปนี้สุดยอดแดดเป็นแดด เมื่อยเป็นเมื่อย กะส่วนมากก็ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ปลาขี้เดิด ปลานางฟ้า กะขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะ คนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งว่าสุดท้ายนำกันครับพี่น้อง เมื่อยแห้ง <laughs> บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เว้าจนบ่เป็นคำแล้วล่ะเมื่อย เหย้าแดดพี่น้องเมื่อยหลาย เอารุ่นบาทสุดท้ายนำกันพี่น้อง ผมว่าบ่พลาดปลาขี้เดิดนะผมว่า ความงาม เฮ้ยมีแต่ขาวมนล้วนๆเลยกี่เดือดอยู่ไสบัดนี้
งาม
บ่มีเลย มีแต่ขาวมูลพี่น้อง โอเค พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง เมื่อยเมื่อยเมื่อยคลิปนี้เมื่อยแฮง เมื่อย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  พอ
ไม่ต่อแล้ว